ประกันภัยไทยวิวัฒน์วางเป้าใหญ่ปี 2568 เน้นย้ำองค์กรนวัตกรรมแห่งความยั่งยืน เติบโตควบคู่ธุรกิจ ชู Big Goal ให้คนไทยเข้าถึงการประกันภัยมากยิ่งขึ้น บริษัทมหาชนจำกัด ประกันภัยไทยวิวัฒน์ มุ่งมั่นสู่ความเป็นองค์กรด้านนวัตกรรมแห่งความยั่งยืน เติบโตควบคู่ธุรกิจ วางเป้าหมายใหญ่ปี 2568 ภายใต้แนวคิด Beyond Insurance มากกว่าการประกันภัย ชู Big Goal ให้คนไทยเข้าถึงการประกันภัยมากยิ่งขึ้น ตั้งเป้าเติบโตถึง 2 หลัก โดยมีเป้าหมายรายได้ของปี 2568 ที่ 8,500 ล้านบาท พร้อมนำหลัก ESG ผสานการดำเนินธุรกิจอย่างครอบคลุม ด้วยการสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยอย่างยั่งยืน ผ่านการดำเนินงานด้านสังคม เยาวชน การศึกษาและสิ่งแวดล้อม พร้อมผนึกองค์กรพันธมิตรเดินหน้าขับเคลื่อน และยกระดับการทำงาน ล่าสุดจัดงาน Road to Sustainability ชูองค์กรที่ให้ความสำคัญด้านความยั่งยืนในทุกมิติ และในฐานะองค์กรนวัตกรรมแห่งความยั่งยืน ทางบริษัทได้จับมือกับพันธมิตรคนสำคัญ บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ AIS ร่วมลงนามความร่วมมือในโครงการ คนไทยไร้ e-waste
ครับเราก็อยากจะเป็นตามธีมงานในวันนี้เลยนะครับ เป็น Beyond Insurance นะครับ Road to Sustainability คือเป็นมากกว่าการประกันภัยนะครับ ให้การประกันภัยเนี่ยเข้าถึงไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคให้ได้นะครับ ให้ทุกคนมีการป้องกันความเสี่ยงที่เพียงพอ และนอกจากนั้นเราก็อยากจะเป็นมากกว่าการประกันภัยด้วยนะครับ เติมเต็มชีวิตในทุกๆมิตินะครับ รวมไปถึงอนาคตของประเทศเราด้วยนะครับ ในด้านของสิ่งแวดล้อม เยาวชน แล้วก็เรื่องของสิ่ง สังคมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีหลายเรื่องที่เราทำเลยครับ ปีนี้ที่เราจะพร้อมที่จะเติบโต ในทางธุรกิจต่อไปนะครับ แล้วก็ต้องเติบโตธุรกิจที่ยั่งยืนด้วยเช่นเดียวกันครับใช่ครับความจริงเรื่องของเยาวชนเรามีทำหลายเรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ Partnership School นะครับโรงเรียน ที่เราร่วมมือกับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ แล้วก็หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมสนับสนุน5โรงเรียนทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ให้เขามี เข้าถึงการศึกษาที่ดียิ่งขึ้นให้ได้นะครับ อันนี้เป็นการร่วมกับองค์กรชั้นนำของประเทศนะครับ ส่วนไทยวัฒน์เองนะครับเราก็มีการทำ ของเราเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับชื่อว่าไทยวิวัฒน์ Innovation Awards นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ ก็มี ให้นักเรียนนะครับระดับอุดมศึกษา มัธยมมปลายนะครับ หรือมหาวิทยาลัย ถ้าเขามีไอเดียน้องมีไอเดียกับนวัตกรรมประกันภัยนะครับสามารถเสนอเข้ามาได้เลยนะครับ ผ่านเว็บไซต์ไทยวัฒน์ของเรานะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 4 นะครับเราก็จัดอย่างต่อเนื่อง มีคนสมัครเข้ามานะครับ มีคนร่วมเนี่ยมากกว่า 1,500 คนเลยครับทั่วประเทศนะครับ มีกว่า 300 โครงการนะครับ แล้วก็มากกว่า 100 โรงเรียนนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายที่สมัครเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากเชิญชวนทุกคนนะครับถ้ามีไอเดียเข้ามาเสนอเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเราจะถ้าได้คัดเลือกเนี่ยเราจะมาเวิร์กช็อปร่วมกันนะครับทำไอเดียน้องๆให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับแล้วก็ให้เกิดนวัตกรรมประกันภัยขึ้นใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเพื่อให้คนไทยเข้าถึงการประกันภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองแน่นอนนะครับเราจะโตไปข้างหน้าก็คืออย่างมั่นคงได้ก็ต้องร่วมมือกับทุกๆคนนะครับทั้งจากผู้บริโภคแล้วก็คู่ค้าพันธมิตรต่างๆของเรานะครับทางเรื่อง AIS เองนะครับก็เป็นจริงๆแล้วเราเริ่มต้นจาก Product ใหม่ที่เรา launch ออกมาตั้งนานแล้วสักพักหนึ่งแล้วคือประกันรถเปิดปิดนะครับเป็นประกันรถยนต์รูปแบบใหม่นะครับที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายค่าเบี้ยเฉพาะเวลาที่ขับรถจริงนะครับทำให้เขาประหยัดกว่าถึง 80% เลยนะครับแน่นอนเมื่อมีการทำสิ่งใหม่ต้องมีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องนะครับ AIS ก็ร่วมกับเราพัฒนาอุปกรณ์ IoT ที่ชื่อว่า TVI Connect นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ใช้ไว้ใช้ทำอะไรนะครับเมื่อสตาร์ทเครื่อง ก็จะนับเวลาขับรถได้เลยนะครับแล้วเมื่อดับเครื่องประกันก็จะปิดให้อัตโนมัติทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นใช้รถปกตินะครับแต่สามารถเข้าถึงเบี้ยประกันที่ถูกลงถึง 80% เลยนะครับ และล่าสุดเราก็เปิดตัวรถติดไม่คิดเบี้ยด้วยนะครับนอกจากขับจอดรถอยู่ไม่มีความเสี่ยงไม่ต้องเสียค่าเบี้ยประกันแล้วเมื่อรถติดเข้ามาในเมืองเนี่ยนะครับก็สามารถ เราไม่นับเวลาด้วยเช่นเดียวกันสามารถคืนตรงนี้ให้กับผู้บริโภคนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะครับคุ้มครองครบตลอด 24 ชั่วโมงและคุ้มค่าตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสนใจเข้าถึงการประกันภัยได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราร่วมมือ AIS มาแล้ววันนี้นะครับเป็นเรื่อง sustainability เราก็ต่อยอดเช่นเดียวกันนะครับเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นแน่นอนอุปกรณ์เดิมนะครับอาจจะใช้ได้ไม่ดีที่สุดหรือหมดอายุไปแล้วก็อุปกรณ์ TVI Connect เดิมนะครับมา เรียกคืนจากผู้บริโภคนะครับแล้วมอบให้กับ AIS เพื่อกำจัด e-waste อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างความร่วมมือกับ partner หลักของเราอย่างเช่น AIS นะครับ ส่วนทางญี่ปุ่นนะครับอิโตชูนะครับก็ความจริงเป็นความสัมพันธ์กับเรากับไทยวัฒน์กับอิโตชูทำมาร่วมกันสักพักหนึ่งแล้วนะครับเป็นเวลาหลายปีเลยนะครับเราก็มองว่าการทำงานร่วมกันเราเข้าขากันได้ดีนะครับมีการ synergy เกิดขึ้นมากมายนะครับเราก็มองว่าถ้าเราทางญี่ปุ่นเนี่ยสนใจอิโตชูมาสนใจร่วมลงทุนในบริษัทของเรานะครับเราก็จะมี opportunity มากขึ้นนอกจากเงินทุนแล้วนะครับก็มีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆอีกมากมายเลยนะครับที่ทำให้การประกันภัยเนี่ยเข้าถึงคนมากยิ่งขึ้นมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมาตอบโจทย์คนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อิโตชูเองจริงๆก็มี ธุรกิจเครือข่ายต่างๆมากมายนะครับ ในหลายๆอุตสาหกรรมเลยนะครับเราก็จะเอา product ความรู้ของเราประกันภัยเนี่ยไปตอบโจทย์ธุรกิจต่างๆครับที่อิโตชูมีแล้วก็มีพันธมิตรทำให้เราเติบโตได้มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้คนมี awareness รับรู้ถึงการประกันภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนเป้าหมาย vision หลักของเราคือให้เป็นหลักประกันที่มั่นคงคนไทยนะครับที่คนไทยไว้วางใจใช้บริการมากที่สุดของเราครับ
ผมต้องเรียนว่าจริงๆธรรมดาครับการแข่งขันเป็นการแข่งขันที่สูงผมว่าเป็นการแข่งขันเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยจะได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเราเองเนี่ยเราเองก็ต้องเรียกว่าเราก็ยืนหยัดในธุรกิจนี้มากว่า70เกือบจะถึง80ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายหลายประเด็นเนี่ยเราก็ต้องตั้งเป้าหมายในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะครับซึ่งเราเองก็คิดว่าหลักสิ่งที่ต้องทำคือทำยังไงที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงประกันภัยให้ได้มากที่สุด ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับผมจะทราบว่าปัจจุบันสภาพเศรษฐกิจหลายๆอย่างเนี่ยมันก็กดดันทุกๆคนนะครับเพราะเราต้องสร้างอะไรที่มันเหมาะสมกับผู้บริโภคแต่ละคน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็จะพยายามเอาเทคโนโลยีพวกนี้มาใช้ในการที่จะสามารถที่จะตอบสนองผู้บริโภคได้นะครับสำหรับเป้าหมายหลักๆของเราจริงๆ ปีนี้เนี่ยเนื่องจากเราก็เริ่มมีพันธมิตรมากขึ้นนะครับเราคิดว่ามันก็จะ ช่วยในการส่งเสริมหรือว่าขยายช่องทางในการที่จะเข้าถึงให้กับผู้บริโภคได้มากขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ได้เพิ่มต้นทุนต้องเข้าใจว่าไอ้ที่จะเข้าถึงผู้บริโภคมันไม่ยาก แต่ว่าทำยังไงก็ได้เข้าถึงผู้บริโภคโดยไม่เพิ่มต้นทุน อันนั้นคือศาสตร์ของการบริหารที่จะสิ่งสำคัญมากนะครับสำหรับเป้าหมายจริงๆหลักของเราปีนี้เราก็คิดว่าเราจะพยายามโตให้ได้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยให้เป็น 2 หลัก นะครับ ซึ่ง หลายหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหมันท้าทายมาก ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องต่อสู้กับความท้าทาย แล้วเราก็มั่นใจว่าเราจะสามารถทำได้นะครับแล้วเบี้ยประกันรวมเราก็คิดว่าเราจะต้องโตให้ได้ถึงอย่างน้อยๆนะครับ 8,500 ล้านให้ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง step นะครับ เป็น milestone ในการหนึ่งหรือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นประวัติศาสตร์สำหรับบริษัทเรา เราจะต้อง break หรือว่าชนะประวัติศาสตร์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะทำครับ อ๋อครับ จริงๆ ต้องบอกว่า Market Share เราเนี่ยก็อยู่ใน1ใน10นะครับ แต่ถามว่า Market Share เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสร้างความท้าทายนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องพยายามทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าถึงการประกันภัยให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเพราะเป็นความสร้างความยั่งยืนให้กับ ชีวิตและของเราผู้บริโภคเราเอง อันนั้นคือสิ่งหนึ่ง แล้วก็สภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยสร้างความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจของประเทศเราด้วยนะครับจะทำยังไงที่จะให้ผู้บริโภคเข้าถึงให้ได้ ก็คือใช้นวัตกรรมในการที่จะสื่อไปถึงผู้บริโภค ให้เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคเข้าถึง แล้วก็หาพันธมิตรต่างๆนะครับที่จะช่วยส่งเสริมให้เราเข้าถึงผู้บริโภค และผู้บริโภคเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นครับ
ผมจะเสริมว่าจริงๆแล้วตลาดประเทศไทยครับที่ผมศึกษามาจริงๆการเข้าถึงการประกันภัยค่อนข้างน้อยมากนะครับเทียบกับตลาดต่างประเทศของเรานะครับอย่างเช่นถ้าประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยมีอัตราเบี้ยต่อ GDP สูงสุดถึง 10-20% นะครับแต่เราอยู่ที่ประมาณแค่ 4% เท่านั้นเองแล้วก็ถ้าเป็นประกันวินาศภัยไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1-2% เท่านั้นครับฉะนั้นนอกจากการแข่งขันกับ คู่แข่งเราต่างๆเราต้องช่วยร่วมมือกันด้วยนะครับเพื่อการประกันภัยเนี่ยเข้าถึงคนไทยที่ยังไม่มีความเสี่ยงที่เพียงพอเลยนะครับซึ่งที่คุณจิรพันธ์เรียนไปก็คือต้องเอานวัตกรรมต่างๆมาใช้นะครับ นอกจากเรื่องการ Digital Transformation ที่เล่าไปนะครับเราก็มีเรื่องการ AI ด้วยนะครับมาทำให้การประกันภัยง่ายขึ้นการคิด Product ที่ตอบโจทย์รายบุคคลมากขึ้นนะครับแล้วก็ journey ต่างๆลูกค้าให้สะดวกนะครับมี partner ต่างๆนะครับช่องทางการเข้าถึงให้ง่ายขึ้นฉะนั้นปีนี้แน่นอนเราก็จะมีอีกหลายอย่างออกมาให้เห็นนะครับตั้งแต่การพัฒนาผลิตภัณฑ์แบบใหม่การใช้งานลูกค้าที่สะดวกมากยิ่งขึ้นและช่องทางใหม่ๆที่ลูกค้าจะเข้าถึงการประกันภัยได้มากขึ้นนะครับก็ ฝากทุกคนนะครับติดตามกันไปเราก็จะทำต่อเนื่องขึ้นไปให้คนไทย มีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ครับ อาจจะถือโอกาสนี้ให้ทุกคนได้รู้จักทาง partner เราเพราะว่าเราจะมียังไง
I'm Tanaka, and Itochu is one of the major trading company, and we have a history more than 160 years since its foundation, and we engage the trading and also investment across the various industries. And in Thailand, we also have been in operation for more than 50 years. And in terms of the insurance business, we have a subsidiary called Siam Cosmos. This Siam Cosmos has a long-term relationship with the Thai Vivat. And so that is why we have invested to this time. Okay. Ah, okay. Yeah. As I said, we have long, long, long-term relationship with the Thai Vivat. So that is why we know Thai Vivat has many valuable customer and a strong sales network in Thailand. And also, that is why they have achieved more growth, exceeding the average growth of the Thai insurance industries. And so in addition, they already they said they focus, they have much interest in InsurTech, which using the digital transformation. And we believe we can leverage Itochu's expertise in Japan to develop the new insurance product. So I believe we can make the win-win relationship with Thai Vivat.
Thank you.
Meta8News ครบสดทุกข่าว